สวัสดีครับ วันนี้เรามา พบกับการปรับตั้งภาษาใน Neta X นะครับ ทริคง่ายๆนะครับ สำหรับกรณี คุณลูกค้านะครับ ที่เจอภาษา ที่เราอ่านไม่ออกนะครับ อาทิเช่นเป็นภาษาจีนนะครับ ตั้งค่าโรงงานมานะครับ อย่างแรกนะครับ เรากดไปที่ Setting นะครับผมตั้งค่านะครับ หลังจากนั้นนะครับ แถบตรงนี้นะครับ เราเลื่อนไปที่ตัวสุดท้ายเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผม กดตุ๊บนะครับผม จากนั้นนะครับหน้าจอจะเป็นแบบนี้นะครับ เลือกเป็นตัวที่สองด้านล่างนะครับ กดนะครับปุ๊บนะฮะ นะครับ ภาษามันก็จะขึ้นมาให้เลือกเลยครับ ว่าจะเป็นภาษาอาหรับ ภาษาดัตช์ภาษาฝรั่งเศส มีทุกภาษาโปรตุเกสก็มีนะครับผมตอนนี้คือภาษาไทยนะครับ แล้วก็ภาษาเนี่ยครับ มีหมดเลยนะ อิตาลีอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือภาษาจีน ภาษาอังกฤษก็ตรงนี้นะครับ แต่เราจะเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ เรากดภาษาไทยนะครับผม ปั๊บนะครับ กดตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับผม รอสักครู่หนึ่งนะครับ ทุกอย่างก็จะปรับเป็นภาษาไทยนะครับ ตามที่เรา คุ้นเคยนะครับผม ง่ายๆครับ ทิปเล็กๆจาก ผมนะครับ